ก็ไทยลีกนะครับก็กลับมาอีกแล้วนะครับก็คู่ของวันเสาร์ที่ 4 กุมภาเป็นแข่งกัน 3 คู่ แต่ว่าคู่บิ๊กแมตช์ไปอยู่ที่คู่ BG เจอกับบุรีรัมย์จ่าฝูง คู่นี้มองยังไงหรือว่าดูแล้ว BG จะเปลี่ยนตัวปรับตัวมากน้อยแค่ไหน ไม่รอดบุรีรัมย์ครับบุรีรัมย์เล่นฟุตบอลตอนนี้มันลงตัวทุกตำแหน่งไปละแล้วก็สภาพทีมค่อนข้างจะดีมากด้วย บุรีรัมย์มาเอาชนะ BG ถึงถิ่นได้ครับ อีกคู่หนึ่งเมืองทองฟอร์มกำลังสดเล่น 2 นัดในฟุตบอลลีกเลก 2 ก็ชนะมาหมด ไปเจอสุโขทัยสุโขทัยมีจอห์นบักโจ้ แต่ว่าคนเดียวก็คงไม่อยู่ เมืองทองตอนนี้กองหน้าจัดมากกองกลางก็โอเคอยู่ ก็เมืองทองก็คงจะชนะได้ไม่ยาก ส่วนคู่ของเชียงรายกับ PTT ประจวบผมยังมองว่าคู่นี้ ขีดความสามารถเท่ากัน เชียงรายเล่นในบ้านก็ไม่ค่อยดุ ประจวบเองเพิ่งจะเปลี่ยนทีมมาเยอะก็ต้องรอเวลาของการลงตัวคู่นี้ผมว่าน่าจะแบ่งแต้มกัน